สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับค่ำคืนวันลอยกระทงเนาะพี่น้อง พี่สาวบ่าวเฒ่าก็นอนแล้วครับผม <laughs> เพิ่นบ่นอนทั้งนี้ได้อพี่น้องเพิ่นบ่นอนทั้งนี่เพิ่นมักนอนติดพื้น นะครับนอนคือนอนแต่เว้นแต่บุนี่รับไปบุนี่ <laughs> เพิ่นนอนแล้วนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับผม ค่ำคืนวันลอยกระทงว่าได้ออกไปลอยกระทงนะพี่น้อง นะครับ ครับผมค่ำคืนวันลอยกระทงวันนี้วันพระ นะครับผมวันนี้วันพระ นะครับ อากาศเย็นสบาย นะครับอากาศเย็นสบาย นะครับท่านผู้ชม อากาศเย็นสบายนะครับผม พระจันทร์เต็มดวงนะพี่น้องมื้อนี้ นะครับ พี่สาวก็ทำความสะอาดบ้านให้โอ้ให้เกลี้ยงไม่ลอยพี่น้องฝุ่นกับบ่มีเลย นะครับเพิ่นมานะครับให้นอนทั้งนี้เพิ่นกับบ่นอน <laughs> เออรับแล้วบ่
เจ็บปวดเอว
เพิ่นปวดแอวผมนี่เพิ่นทำความสะอาดบ้านให้พี่น้อง นะครับบ่าวเฒ่ากะ ขึ้นนี่ครับผม ขึ้นถวาย ดอกไม้ถวายพวงมาลัยถวายน้ำนะครับเนาะยกมือสาธุได้อท่านผู้ชมเด้อสาธุเด้อครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้เจ้าที่เจ้าทางนะครับองค์พระศรีวลีองค์พระแก้วมรกตนะครับโปรดดลบันดาลคุ้มครองนะครับให้ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องสุขุสุขนสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนเด้อเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ นะครับ อ่าอยู่เขาใส่สุกเขาใส่ในเด้อปูเด้อนะครับให้เพิ่นได้โชคสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจุดธูปนำท่านผู้ชมครับจุดธูปขึ้นวันพระนำนะพี่น้องเนาะครับ ครับขอให้เพิ่นได้โชคสามตัวตรงสองตัวตรง นะครับโปรดคุ้มครองนะครับลูกหลานญาติพี่น้องในบ้านหลังนี้นะพี่น้องนะท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจุดธูป นำท่านผู้ชมรอดูนะครับเนาะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าก็ได้จุดธูปนะครับคืนวันพระ นะครับรอเบิ่งมืออื่นเสาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับปุ่นนะ พี่สาวเพิ่นก็นอนง่ายๆ <laughs> ทำความสะอาดเกลี้ยงเลยครับมื้อนี้ <laughs> ปวดแอวติ
เจ็บปวดเอว
คนปวดแอวท่านผู้ชมเพิ่นนอนแล้วนะครับเอา รอท่านผู้ชมรอชมพรุ่งนี้เช้านะครับพี่น้องว่ากันจะฝันดีบ่นะครับ ถ้าฟังน้ำกันนะครับวันนี้พี่สาวมานอนบ้านเพิ่นจะฝันดีบ่พี่น้อง นะครับพุ่นละเพิ่นจะกลับพุ่นละเดือนหน้าพุ่นละวันที่ หาวันที่หกท่านผู้ชมนะครับ เอาพอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อคืนก็เป็นคืนวันพระนะครับผมวันเพ็ญเดือน สิบสอง วันลอยกระทง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับกระถามเขามาหลายนะครับว่าบ่าวเฒ่า ฝันยำบอนะครับท่านผู้ชมโอ้เมื่อคืน นะครับฝันคือเป็นจริงนี่พี่น้องตกใจแห้งนะครับผม จังไปฟังไปชมน้ำกันว่าฝันแบบใด นะครับเมื่อวานก็ได้ขึ้นถวายดอกไม้นะครับถวาย น้ำถวายพวงมาลัยนะครับบ่าวเฒ่าก็ได้จุดธูป โอ้นะครับผมไปเบิ่งน้ำกัน นะครับเลขธูปท่านผู้ชม งวดนี้เลขธูป อ่ากระจุดมือขึ้นนะครับผม เห็นชัดนะครับ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเด้อ นะครับผม สาธุเด้อนะครับ ครับผม เห็นชัดปะครับ เก้าสามเจ็ดเอาคือไปตรงเลขดังเพิ่นแท้ <laughs> เก้าสามนี่นะครับ แต่ว่าเก้าสามนี่ปูโนนสวรรค์ว่า ดับบ่มานะครับเก้าเจ็ดสามเจ็ดตัดเอาท่านผู้ชม นะครับเก้าเจ็ดสามเจ็ดตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเก้าเจ็ดนี่ก็ตรงบ่าวเฒ่าอยู่ครับ เจ็ดเก้าห้านะครับโอ้เกือบตรงกันท่านผู้ชม เกือบตรงกันเอาไปฟังนำกันว่าบ่าวเฒ่าฝันว่าจังไดนะครับเมื่อคืน ฝันโอ้คือเป็นจริงครับตกใจนะครับตกใจแห้งเลยเมื่อคืนนี่เอาไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดียามเช้าครับ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเพิ่งอาบน้ำเรียบร้อยนะครับผม สุขสันต์นะครับเมื่อคืนวันลอยกระทง นะครับผมเมื่อคืนเป็นวันลอยกระทงเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นจังไดแน่นะครับผมเมื่อคืนบ่ได้ไปนะครับบ่ได้ไปลอยกระทงท่านผู้ชมบ่ได้ไป นะครับผม เมื่อวานก็เป็นวันพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระทามเขามาหลาย นะครับว่าบ่าวเฒ่าฝันบ่ ฝันดีบ่ฝันยำบ่ นะครับเมื่อคืนนี้ครับผม ฝันคือเป็นจริงเหมือนเป็นจริงเลยไหมพี่น้อง จนตกใจตกใจบักยางแห้งตกใจบักยางคัก นะครับเมื่อคืนนี่ ครับหลังจากขึ้นถวายน้ำถวายพวงมาลัยถวายดอกไม้ก็ได้อธิษฐานก็ได้จุดธูปนะครับเลขธูปกะเก้าสามเจ็ด นะครับผมเก้าสามเจ็ด เก้าสามก็คือเป็นตรงเลขดังนะครับผมแต่ว่าปู่โนนสวรรค์บอกอ่าเก้าสามสามเก้านะครับผมเพิ่นดับ ดับมาหลายดับมาสองปีแล้วครับผมดับตัวไหนดับอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าผู้ใดมัก ปู่เพิ่นว่ากะบ่เป็นหยังนะครับมักจะติดไว้ นะครับผม เลขธูปเก้าสามเจ็ด นะครับเก้าเจ็ด สามเจ็ดพี่น้องเก้าเจ็ดสามเจ็ด เก้าเจ็ดก็ตรงกับ เลขฝัน ฝันบ่าวเฒ่านะครับฝันวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบนะครับผม ที่บ่าวเฒ่าตีความฝันเจ็ดเก้าห้านะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ตรงกันครับเจ็ดเก้า เจ็ดสามเอามาฟังนำกัน ว่าเมื่อคืนบ่าวเฒ่าฝันว่าอย่างไรคือคือความจริงจนว่าตกใจพี่น้องฝันมาจังสี่เนาะครับในความฝัน ฝันว่าโจรผู้ชายสามคน นะครับในความฝัน ฝันว่าโจรผู้ชายสามคนนะครับ มาลักรถนะครับผม ลักรถเปิดประตูเข้ามา เข้ามาในบ้านมาลักรถนะครับผม บ่าวเฒ่าออกไปเห็นแล้วบ่ทัน พากันขี่ครับไปเลยเห็นสามคนนะครับผมเห็นผู้ชายสามคนเข้ามานะครับ มาลักรถนะครับแล้วก็ขี่ไปเลยท่านผู้ชม ตกใจบักอย่างแห้ง นะครับตกใจบักอย่างแห้งเมื่อคืนเนี่ยนะครับฝันว่ารถหายพี่น้อง ฝันว่ารถหายอืม จะตีเป็นตัวไหนนะครับ รถหาย ตกใจบักอย่างแห้งนะครับ นึกว่าเป็นเรื่องจริงพี่น้องจนว่าจนว่าจนว่าแบบตื่นขึ้นมาเลยนะครับตกใจจนตื่นขึ้นมาเลยเอา นะครับเอาฝันตัวนี้ท่านผู้ชมนะครับ ตีง่ายๆตียังไงท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าตีง่ายๆนะครับผู้ชายสามคน ผู้ชายน่าจะเป็นน้ำหา สามคนกับสาม รถหายนะครับศูนย์ก็ตรงกับทะเบียนรถเลยพี่น้องกับ เอฟ ซี ก็จะว่าอีกแล้วหาศูนย์เลขเบ้าเลขประจำบ่าวเฒ่าเนาะครับฝันมาจังซี่นะครับถ้าทะเบียนรถบ่าวเฒ่ากะห้าห้าห้าศูนย์ ห้าห้าก็ตรงเลขมักบ่าวเฒ่าด้วยพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าก็ว่าตั้งแต่ตองวดถ้าเบิ้ลมักห้าห้านะครับตั้งแต่ตองวดเลยนะครับอืม ตั้งแต่ตองวดเลยตั้งแต่หลังจากวันที่สิบหก สิบเจ็ดบ่าวเฒ่าก็ถามักเลขเบิ้ล สัญจรโคราชบ่าวเฒ่าว่าห้าห้านะครับ ตีจังไหนพี่น้องบ่าวเฒ่าตี ผู้ชายสามคนสามผู้ชายห้า สามห้า ศูนย์ใส่สามห้าศูนย์พี่น้อง นะครับตีแค่นี้ นะครับ สามห้านี่เอาตัดไว้น้ำสามห้าห้าผู้ใดมักนะครับผม ตัดบ่าวเฒ่าตัดใส่ไว้น้ำสามห้า นะครับ สามห้าห้าสามนะครับตาบ่าวเฒ่าตี สาม ห้าศูนย์เน้นหาศูนย์ให้เก่าละพี่น้อง เนาะครับ จังไหนจะบ่มาบ่คือฝันได้คักแท้ เนาะฝันคักฝันจนว่าตกใจพี่น้องฝันจนตกใจนะครับเอาฝันอ่าฝันต่องวดด้วยพี่น้องอ่าหา เอฟ ซี ผู้เพิ่นมา ฟังทีหลังนะครับว่าฝันตั้งแต่ต่องวดฝันว่าจังไหนนะครับฝันว่าเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยผู้เฒ่าแลนเล่นแลนอ้อมกันกับงูแลนไล่กันครับฮ้องเสียงแซวนะครับฝันตั้งแต่นี่ฝันตั้งแต่ต่องวดด้วยพี่น้องฝันคืนวันพระวันที่ยี่สิบนะครับ เด็กน้อยผู้เฒ่างูครับไล่กันในบ้านครับไล่กันแล่นเล่นนะครับพี่น้องแล่นเล่นแล่นหยอกกันในบ้าน นะครับบ้านบ่าวเฒ่าเปิดประตูออกไปนะครับ ผู้เฒ่ายืนนะครับเด็กน้อยก็มากอดเต็มบาเต็มแขนเด็กน้อยหาคนกอดอยู่กับผู้เฒ่ากอดผู้เฒ่านะครับงูก็เละอ่างูก็มาเกี่ยวพันขึ้นเกี่ยวเล่นนี่พี่น้องเกี่ยวพันขึ้น นะครับผู้เฒ่าเพิ่นเลยหันมาทางบ่าวเฒ่าเห็นบ่าวเฒ่าเพิ่นเลยว่า อายุโตเด้ออายุเจ้าเด้อนี่แหละครับฮ้องเสียงแฮงนะครับ อันนี้ฝันต่องวดอายุเจ้าเด้อว่าสั่นครับเพิ่นว่านะครับบ่าวเฒ่าตีให้ตั้งแต่ต่องวดคือเจ็ดเก้าห้านะครับแล้วก็เก้าสี่หก เก้าสี่หกคือผู้เฒ่าเก่าเพิ่นฮ้องมาว่าอายุเจ้าเด้อหรืออายุเติดโตเด้อนะครับเสียงดังเลยครับบ่าวเฒ่าอายุสี่สิบหกนะครับย่างเขาสี่สิบหกนี่แหละผมสี่ห้า สี่หกแต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าสี่ สี่สิบหกนะครับย่างเขาสี่สิบหกนะครับบ่าวเฒ่าก็ได้ตีให้เจ็ดเก้าห้านะครับกับเก้าสี่หกนะครับท่านผู้ชมวิ่งบ่าวเฒ่าให้วิ่งห้านะครับผมห้าห้า ห้าห้านี่เป็นเลขมักท่านผู้ชมนะครับจังไปเบิ้งเอาคนส่งข้อความมาเอาท่านผู้ชมอ่าเอานะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับหรือ เอฟ ซี ตีเป็นจังไดนะครับไอ้ฝันตรงว่าตีไปให้เจ็ดเก้าห้ากับเก้าสี่หกด้วยพี่น้องได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับลงลงคลิปให้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าไอ้ความฝันที่ฝันตองวดอันนี้ฝันเมื่อคืนนี่ครับผมคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงนะครับเมื่อคืนนี้นะครับผมฝันว่าผู้ชายสามคนนะครับมาลักรถเขามาในบ้านมาลักรถนะพี่น้องนะครับเขามาลักรถนะครับจนว่าตกใจตื่นหรือว่าเป็นความจริงพี่น้องฝันว่ารถหายนะครับเขาเขามาลักรถสามคนขับออกไปเลยนะครับขับออกไปเลยนะครับตื่นเลยบาดนี้พี่น้องตกใจตื่นบ่าวเฒ่าได้ว่าผู้ชายก็เป็นห้ามาสามคนกับสามรถหายก็เป็นศูนย์ตรงกับทะเบียนรถทะเบียนรถห้าห้าห้าศูนย์นะครับบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าบ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับสี่นะครับ เอฟ ซี มักถามแต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าเลขสี่แปดไม่ยากบ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับสี่นะครับผมอายุกับสี่ห้า สี่หก สี่หกแหละครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าได้ตีให้เก้าสี่หก สามตัวได้สามหางนะครับงวดที่ผ่านมาให้ห้าเก้าศูนย์เน้นให้ห้าเก้าศูนย์ครับงวดนี้เน้นให้แล้วนะครับมาเบิ่งนำกันบ่าวเฒ่าเน้นให้ชุดไหนตัวไหนนะครับเอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอเด้อนะครับผมบ่าวเฒ่าฝันนะครับฝันตั้งแต่ตองวดนี่ครับเจ็ดเก้าห้านะครับกับเก้าสี่หกครับฝันเมื่อคืนครับฝันเมื่อคืนนี่ก็ตีให้สามห้าศูนย์นะครับเห็นคักครับสามคนนะครับผู้ชายสามคนนะครับมาลักรถนะครับโอ้ฝันคือเป็นความจริงตกใจบักยางแห้งพี่น้องตกใจบักยางแห้งเอาอ่าบ่าวเฒ่าสองตัวตัดให้มีเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้า เก้าห้า เจ็ดห้า สี่หกนะครับเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนี่ตีในความฝันฝันตั้งแต่ขึ้นอ่าตองวดนะครับตั้งแต่ขึ้นที่ยี่สิบฝันว่าเด็กอ่าที่ว่าเด็กหน่อยกับผู้เฒ่ากับงูแลนแลนไล่กันนะครับผมเพราะว่าเด็กหน่อยไปกอดนะครับกอดผู้เฒ่าอันนี้บ่าวเฒ่าก็ลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพุ่นนะครับผมเก้าหนึ่งนะครับหาผู้ใดมาเก้าหนึ่งครับอันนี้ฝันเมื่อคืนสามห้าศูนย์นะครับตัดกระตัดกับสามศูนย์ ห้าศูนย์ สามห้านะครับท่านผู้ชม เน้นนะครับ หาศูนย์พี่น้อง <laughs> หาศูนย์อีกแล้ว เลขประจำบ่าวเฒ่าสั่นกับเก้าหา เอฟ ซี เพิ่นว่า เอาแล้วแต่ผู้มักนะครับบ่มักบ่เป็นหยังครับล่องตีซอยกัน ตีเบิ้งน้ำกันครับท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็รอกระถามกันเข้ามาหลาย วิ่ง วิ่งห้านะครับผมเลขชอบนะครับ เลขชอบคือห้าห้าถ้าเบิ้ลคือชอบห้าห้ากับปูนนสวรรค์ว่าหาหาในกระดับนะครับเลขดับเพิ่นนะครับแล้วแต่มักผู้แล้วแต่เพิ่นมักผู้มักเพิ่นว่า ความฝันนะครับ ตั้งแต่ขึ้นบ้านมานี่ก็เจ็ดงวดหลุดไปสามงวดนะครับแล้วก็เข้ามาสองงวดติดต่อกันนะครับผมตั้งแต่เก้าหาหนึ่งนะครับให้เก้าหนึ่งหาแล้วก็หนึ่งหานะครับงวดที่ผ่านมาหาเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์ตรงๆนะครับเอานี่อ่าเลขธูปท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ เก้าสามเจ็ดนะครับตัดเอาด้วยพี่น้องเจ็ดเจ็ดสามเก้าจะเก้าเก้าสามเจ็ดก็ได้นะครับเก้าสามเจ็ดบ่าวทองก็จะติดไว้อยู่ครับผมเนี่ยครับจะไปหาลอตเตอรี่ไว้เก้าสามเจ็ดนะครับ เจ็ดสามเก้าเจ็ดตัดเอาครับเจ็ดเก้าก็ตรงกับชุดโน้นนะครับเจ็ดเก้านะครับเลขธูปนะครับเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าสามเจ็ดตัดเอาแต่ว่าสามเก้าก็เป็นตรงเลขเลขเพิ่นเนาะเลขดังเพิ่นครับแต่ว่าปูนนสวรรค์กับดับหันเก้าสามเก้าสามสามเก้าแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเนาะกับจะได้ออกเดินทางคือเก่านะครับบรรยากาศยามเช้าบ้านเรานะครับมาเบิ่งเลขธูปอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมสาธุเด้อปูเด้อครับยกใส่นะครับเนาะให้ตรงเด้อปูเด้อยกใส่ยูใส่ให้ตรงๆเด้อปูเด้อทั้งเลขฝันนะครับผมสาธุเห็นบ่พี่น้องเก้าสามเจ็ดครับเลขธูปครับผมเอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้เฮงๆให้ได้โชคเด้อครับผมครับเอาพบกันคลิปหน้าครับจะได้ออกเดินทางสวัสดีครับ